คุณน้าครับ ฉินเฝ่ยใกล้จะกลับแล้วดดื่มชาก่อนครับ
ยังเป็นผู้ช่วยเหรอ
ฮะ
หลอกน้าเหรอ ครั้งก่อนตอนเธอมาส่งของแทนเสียวเฟยน้าก็รู้สึกแปลกๆแล้ว
อ๋อ
น้ายังมองออกด้วยว่าเธอชอบเสียวเฟยลูกสาวน้ามาก
เอ่อคุณน้าครับดื่มชาเถอะครับ
นั่งสิ
อ๋อครับ <chuckles>
ชื่ออะไร
ชื่อสิงจือจือครับ
อายุเท่าไหร่
น้อยกว่าฉินเฝ่ยสามปีครับ
ฮ่าเด็กกว่าเธอสามปีก็ดี แก่กว่าสามปีเหมือนได้ทอง <laughs> เป็นนักแสดงใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่ครับผมทำงานที่โรงพยาบาลเหอซี
โอ้โห เป็นหมอเหรอ
ครับ <chuckles>
อ๋อ ไม่เลวไม่เลวไม่เลว <laughs> เธอกับเสียวเฟยรู้จักกันได้ยังไง ฮะ เธอเป็นคนที่ไหน เรื่องของเธอกับเสียวเฟย พ่อกับแม่ของเธอรู้เรื่องไหม พวกเธอคบกันมานานแค่ไหนแล้ว
<chuckles>
อีเด็กคนนี้เป็นอะไรไป น้าถามจริงจังนะ เธอหัวเราะอะไร
ขอโทษครับคุณน้าคืองี้ครับสีหน้าตอนคุณน้าถามผมเมื่อกี้เหมือนฉินเฝ่ยมากเลยหน้าตาของฉินเฝ่ยแค่ดูก็รู้ว่าได้รับการถ่ายทอดจากคุณ <chuckles>
<laughs> พูดอีกก็ถูกอีก <laughs> ก็จริงอยู่
<chuckles>
แต่น้าจะบอกให้นะตอนที่น้ายังสาวๆน่ะ
อ๋อ
สวยกว่าเธอเยอะเลย น้าน่ะเป็นสาวหน้ารูปไข่ของแท้เลย
<laughs> เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วแหละครับ <chuckles> เอ่อคุณน้าครับคือผมขอถามหน่อยนะครับ
<laughs> อืม
ปกติแล้วคุณน้านอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมครับแล้วนอนตอนกลางคืนมักจะหูอื้อ
เธอรู้ได้ยังไง
เวลานั่งนานๆมือเท้าจะชาด้วย
อืม เหมือนจะใช่
อ๋ออ๋อครับเป็นเพราะกระดูกสันหลังส่วนคอถ้านั่งของคุณน้าจะเอียงไปด้านข้างคุณน้านั่งเครื่องมานานคงไม่สบายตัวเอางี้ผมนวดให้ครับดีไหมมา
ไม่ไม่ไม่เกรงใจนะ
ไม่เป็นไรครับคุณน้าไม่ต้องเกรงใจหรอกหันไปทางนั้นครับอ่าใช่ครับใช่ใช่ๆๆๆๆนั่งตรงๆนั่งตรงๆนะครับก้มหัวก้มครับพยายามก้มลงไปใช่ครับ
ก็ได้ อ่า โอ
โอ้นั่นแหละ
้ย เจ็บด้านหลังน่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้โอเคๆทีนี้ก็เงยหน้าครับค่อยๆใช่ครับพยายามเงยหน้า
โอ้ย มันตึง มันตึง
อ๋อครับๆเข้าใจแล้วครับโอเคทีนี้อย่าเกร็งนะครับผ่อนคลายครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โอ้ย ตรงนี้เจ็บมาก
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับ <sighs> เอ่อคุณน้าครับผมกับเสี่ยวเฟยก่อนหน้านี้ได้รู้จักกันเพราะเธอมาทำการกุศลที่โรงพยาบาลของเรา
อ๋อ ดีจัง อืม
สิงจือจือ แม่คะ
มาลองชิมดูปลานี่เป็นยังไง
ครับ อืม ฝีมือสุดยอดเลยครับสอนผมบ้างนะครับเนี่ย
ใช่ไหมล่ะใส่น้ำมันหอยดีกว่าซีอิ๊วใช่ไหม <laughs> หืม
ใช่แล้วครับ คุณน้าครับ ลองชิมอันนี้หน่อยนะครับ เป็นไงบ้าง
อืมรสชาติไม่เลวแต่ว่านะแต่นะว่านะเอาออกจากหม้อเร็วกว่านี้ก็จะนุ่มขึ้น
<chuckles> ครับ อ๋อ มีเหตุผล คุณน้าบอกผมเรื่องนั้นหน่อยนะครับ ลูกชิ้นนั่นน่ะทำยังไงนะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดในการทำลูกชิ้นคือเนื้อ
ครับ
รู้จักสันคอหมูไหมมีทั้งมันทั้งเนื้อนี่นะซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตไว้นะจะแนะนำให้เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้ดู <laughs>
เอ่อ ได้ครับ ๆ ไม่รู้จริง ๆ ว่าสันคอหมูนั่นทำยังไงอะ
ได้เดี๋ยวนะจะบอกให้
อ๋อ ดีครับ ดี
มาแล้วเหรอ
ค่ะ
เร็วสิไปล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวได้แล้วเดี๋ยวนะไปเอามือถือมาให้ดูนะ
ได้ครับ ๆ
สิงจือจือนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมคุณสนิทกับแม่ฉัน
ความลับ <chuckles>
อ่ะกินเยอะๆนะ
ได้เลยครับ อืม อร่อยครับ
อืม เสี่ยวสิงนะจะบอกให้เสี่ยวเฟยลูกนะคนนี้เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยทำงานบ้านปกติไม่แคร์อะไรเธอคงลำบากไม่น้อยเลยใช่ไหม
หือ ไม่ครับ ๆ เธอดีมากเลยครับคุณน้า เอ่อ
อืม อืม
เออ แหม เออ คุณน้าครับ เอ่อ ชอบไข่ผัดด้วยเหรอครับเนี่ย ผมว่านะ คุณน้าเหมือนเสี่ยวเฟยมากเลยอะ ดูสิครับ โดยเฉพาะดวงตาเนี่ยเหมือนมาก ๆ เลยจริง ๆ <chuckles>
สิงจือจือฉันเคยชอบกินไข่ผัดตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อีกอย่างฉันไม่เหมือนแม่หรอกฉันเหมือนพ่อ
พ่อแกตาชั้นเดียวนะ
เออ ๆ อ๋อ คุณน้าครับ ผมจำได้ว่าตอนเด็กเคยกินขนมไข่เป็นขนมขึ้นชื่อบ้านเกิดคุณน้า คุณน้าสอนผมทำหน่อยได้ไหมครับ? <chuckles>
เธออยากเรียนเหรอ
อ๋อครับ ผมอยากเรียนครับ ไว้ทำให้เธอกิน
อ๋อ
อืม
<chuckles>
แม่ หนูรู้ว่าแม่มาเพราะอะไร หนูตัดสินใจดีแล้วเรนซื้อฉีให้แม่มาทำไม
รู้เหรอว่าฉันจะพูดอะไร
หนูต้องรู้อยู่แล้วสิ จะบอกว่าหนูไม่แน่ไม่นอน ไม่รู้จักมีความรับผิดชอบ ทำอะไรก็ล้มเลิกกลางคันใช่ไหม
เสียวเฟยตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลยสักคำ
ตอนแรกที่หนูไม่เต้นแม่ก็พูดแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
พอแกพูดถึงเรื่องนี้ฉันก็รู้สึกโกรธนิดๆแล้วดูแกสิแกบาดเจ็บร้ายแรงขนาดนี้ทำไมแกไม่บอกครอบครัวทำไมไม่บอกฉันเลย
อืม แม่คะ เพราะหนูรู้ว่าบอกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แกรู้ได้ยังไงว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แกไม่พูดแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผลลัพธ์นี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
หนูไม่ให้แม่แต่งงานใหม่ หนูรับครอบครัวใหม่แม่ไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนี่
เอออุ๊ยเอ่อ
เสียวเฟยฉันบอกแกกี่รอบแล้วว่าทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อแกก็เพื่อแกแกรู้บ้างไหม
เอ่อคือ คุณคุณน้าคุณน้าอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนครับอย่าเพิ่งโมโหครับเธอไม่ได้หมายความแบบนั้นน่ะใช่ไหม
ก็นั่นสิ
ฮะ
มาตั้งไกลเพื่อมาโกรธมันไม่คุ้มค่าเลย
ฮะ
ยังไงที่หนูตัดสินใจใครก็เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ไม่ใช่เธอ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 เออคุณน้าครับ
ได้ ได้
เอ่อ
ฉันฉันกลับก็ได้
เอ่อเดี๋ยวสิครับคุณน้าคุณน้ายังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะครับคือว่าอย่าโกรธเลยนะครับคุณน้า
ฉันบอกให้นะเสี่ยวสิง
เอ่อ
ในอนาคตถ้าอยู่กับเด็กคนนี้เธอต้องลำบากแน่
เดี๋ยวไม่หรอกครับไม่หรอกครับ
แค่เราอยู่ใต้ชายคาเดียวกันไม่มีทางอยู่ได้หรอก
ไม่ใช่ๆ
ฉินเฟย แกบอกว่าคิดดีแล้วใช่ไหมได้แกก็ทำตามที่แกคิดไปเลยฉันไม่สนแล้วก็จะไม่ยุ่งด้วย
ไม่ครับคุณน้าคุณน้าคุณน้าอย่า เอ่อกระเป๋ากระเป๋าครับคุณน้าลืมกระเป๋าครับเอ่อเอ่อคุณน้า อย่าโกรธเลยนะครับ
เป็นไง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
โซดาน้อยไปหน่อย เวลาอบก็สั้นไปด้วย อีกอย่างหน้าตาแบบเนี้ย
หืม
มิชลินสามดาว
ค่อยยังชั่วหน่อย ฮ่า
เสี่ยวเฟย
หืม
คุณรู้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ฮ่า ที่จริง วันนั้นฉันเจอพี่จือจู เธอบอกฉันว่า ถ้าคนหนึ่งอยู่ในจุดตกต่ำไม่มีใครช่วยผลักดันเขาอาจเดินออกมาไม่ได้ชั่วชีวิต ฉันคิดว่าเธอพูดถูกมากเลย แต่ฉันไม่อยากให้ตัวเองเป็นหมากที่ใช้บังคับคุณ
ขอบคุณนะ แต่ว่าเสี่ยวเฟย ผมอยากลองดู
อืม พรุ่งนี้ฉันจะรอคุณตรงนี้ โอเคไหม
เยื่อหุ้มปอดส่วนอกเปิดออกอีกหน่อย
เออครับ
ดี เตรียมคีม
ครับ
เลือดออกแล้ว
หลอดเลือดแดงปอดบนซ้าย ผ้าก๊อซ
ความดันเลือดตกยังห้ามเลือดไม่ได้
ใช้เครื่องดูดดูดด้านข้าง ฉันเอง
ครับ
คุณหมอสิงห์ที่แท้คุณก็อยู่ที่นี่เอง
เตรียมเย็บแผล
เย็บเรียบร้อยห้ามเลือดได้แล้ว
นายทำต่อเลย
ถ้าการผ่าตัดของผมสำเร็จราบรื่นก็คงดี